วัสดีค่ะ บอสออน Money coach ที่ปรึกษาทางการเงิน AIA และเป็นบอสแบรนด์นิราสกินแคร์บอสออนเป็นนักเรียนสปรีดเวลซึ่งเรียนรายปีกับโค้ชโอป้าบอสออนได้มีโอกาสได้เข้าเรียนคอร์สครูออนไลน์วันที่ 14 และ 15 ที่ผ่านมา มันทำให้บอสออนเนี่ยได้เข้าใจระบบการเป็นโค้ชมากขึ้น การเป็นครูมากขึ้น การเป็นครูเป็นโค้ชมีจรรยาบรรณได้เรียนรู้ว่าการที่เราจะสร้างคอร์สคอร์สหนึ่งเนี่ยเราต้องเรียนรู้ว่า เราต้องเตรียมเนื้อเรื่องอะไรในสิ่งที่เราจะนำมาสอนและตัวเราเป็นใครและลูกค้าของเราคือใคร เราจะต้อง list ออกมาให้หมดและการเขียนโครงสร้างต้องเขียนยังไงรวมถึงการที่เราจะเสนอราคาเราดูจากอะไร แล้วราคาของเราเนี่ยมันต้องเป็นสัดส่วนเท่าไหร่ในการที่จะบอกถึงโปรโมชั่นรวมถึงบอกถึงว่าก่อนที่เราจะทำการจัดคอร์สเนี่ยเราต้องวางไว้ว่ากี่สัปดาห์กี่อาทิตย์ ซึ่งเป็นสูตรที่คนระดับโลกเขาทำกัน แล้วก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการที่ตัวตนของเราคือใครเราเป็นคนประเภทไหนแล้วลูกค้าของเราเนี่ยถ้าเราจะปิดการขายครั้งหนึ่งเนี่ยเราจะเป็นคนแบบไหนที่จะทำให้เราปิดการขายง่ายขึ้น พอได้เรียนรู้ยิ่งรู้เราก็เลยยิ่งเข้าใจในระบบมากขึ้นว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จระดับโลก เขาไม่ใช่มาแค่เล่นๆ เขามีการวางระบบ เขามีการจัดสรรเวลาที่ดี เขามีหัวข้อที่ชัดเจน ดังนั้นต้องขอบคุณโค้ชโอป้ามากสำหรับคอร์สครูออนไลน์วันที่ 14-15 ที่ผ่านมา มันทำให้บอสออนคนนี้ได้มาเป็นเปิดคอร์สคอร์สแรกนะคะ แล้วก็ด้วยความที่เราฝึก train มาอย่างดี ก็จะนำสูตรหลักสูตรนี้ไปปฏิบัติและทำเป็นโค้ชอาชีพในอนาคตเดินตามรอยโค้ชโอป้าในอนาคตต่อไป ขอบคุณนะคะโค้ช